มาครับเอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยครับวันนี้อยู่ใน จี ที เอ อีกแล้วนะวันนี้ผมจะพามาดูการต่อยมวยของประเทศ LastCity นั่นเองครับวันนี้สภาได้จัดการแข่งขันเว้ยแข่งขันต่อยมวยนะว่า คนที่ตึงนะครับซึ่งผมไปตึงผมก็เลยไปลงนะเดี๋ยวพามาดูเลยกันว่า มีคนตึงขนาดไหนน่าจะชิงเงินรางวัลมั้งครับผมอันนี้เดี๋ยวไปดูกันเลย
สำหรับใครที่มาชกใครที่มาชกมวยถอดเสื้อเลยนะครับถอดเสื้อเลย ใครที่มาชกมวยถอดเสื้อเลยนะครับ สมัครก็ได้ครับตอนตอนนี้สมัครเลยก็ได้นะครับใครยังไม่สมัครสมัครเลยนะ เงินแสนหนึ่งนะครับที่หนึ่งที่สองห้าหมื่นที่สามสองหมื่นห้านะครับ
ค่าสมัครเท่าไหร่ครับ
ห้าพันครับสมัครห้าพันเองค่าห้าพันบาทเท่านั้นนะครับค่าสมัครห้าพันบาทเท่านั้น
เอาไหม นัวไหมผมว่านัวไหม
มีกฎห้ามนะห้ามอะไรบ้างครับเนี่ย
ห้ามปั๊มเพนครับหมัดอย่างเดียวดุนดุน
อ๋อ
ไปบินเดียวจบ
ใช้สคริปต์ได้ใช่ไหมครับ
ได้หมดครับ
แก้แก้สคริปต์ได้เหรอ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่
เล่นเล่นมวยอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ มวยมวยทุกอย่างครับมวยทุกอย่าง
แก้สคริปต์ไปแล้วอ่ะผมมีต่อหมอสคริปต์ออกกันนะ
ผมว่ามีคนต่อยตึงวะแมวดีกว่าวะ
ต่อยต่อยมันไม่เต็มธรรมดา สมัครสมัครกับหัวแดงครับคนหัวแดงคนหัวแดงนะ คนหัวแดง หัวแดง เอ็ม ซี ครับสมัครกับหัวแดง เอ็ม ซี นะครับ
เออพี่พี่พี่ครับเมื่อผมมันไม่มันไม่เต็มอ่ะ
เต็มอย่าหมอหมอมาครับอย่าหมอมาเติมให้ครับ
อ๋อโอเคครับผม
อ๋อแล้วคนชนะนี่มีบริการอันนี้ให้ฟรีป่ะครับเนี่ยฉีดยาฟรีป่ะครับเนี่ย
โอ้โหที่หนึ่งก็ได้แสนหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย ฉีดยาครับ
ไม่ผมชนะไปรอบนึงอ่ะผมอย่างเงี้ยผมได้ฉีดยาฟรีไหม
ครับฉีดเองครับ
มาฉีดเองเหรอได้ครับได้ครับ แต่ผมคงแพ้ไง
มีมีบัตรประชาชนครับแสดงบัตรประชาชนนะ
เขียวซื้อซื้อได้เดี๋ยวนะ
ไง
มีตุกเงินไหมเนี่ย
แพ้เป็นฟ้าชนะเป็นไหมแบบนี้ไหม
ลองไหมเออทุกอย่างมันต้องลองว่ะผมว่า
ถ้าต่อเสือเขาไปรอดนะครับ
อ๋อ จนได้ดี
อ่ะผมผมด้วยครับ
ไผ่เนาะ
โอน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 ได้ไหมโอนได้ไหม
อ่าได้ครับได้ได้
ได้ได้
หนูมาแต่ว่า
จักบาทจักบาท
หาพันครับหาพัน
หนูหนูหนูไป
เลขเลขอะไรครับเลขอะไร
สามหาสี่ครับสามหาสี่
สาม ไอ้ฟาร์มกับชูนูในแดนน่ะโทษดูหนูนอนจนน่ะ
มันอยู่ห้าคนครับในหกวะ
ห้าเหรอ
หนูอยู่เป็นตัวสำรองนะ
อ่าแล้วควรแจกบัตรประชาชนนะ
หนูเป็นตัวสำรองให้
บัตรประชาชนใช่ไหมครับ
แมนครับแมน
ผมดีนะครับผมดีนะผมดีนะครับ อ่าพี่กูก็จะเอากูซะแล้วพี่กูก็จะเอากูซะแล้ว
กดแล้วครับ เห็นไหมครับ
อ่าถอดเสร็จแล้วครับไปลอกในเลยครับ
โอเคครับ
ผมเล่นไม่เต็มครับผม
หมอมาแล้วหมอมาแล้ว
เตรียมไปหมอเข้ามาเลยครับหมอเข้ามาเลย
เออถอดเสื้อยังไงครับ
อ่ากดตัว F หา F หา
โอเคครับ
ใครเลือดไม่เต็มฉีดยากับหมอเลยนะครับใครเลือดไม่เต็มฉีดยากับหมอเลยครับ
ได้เลยครับ
ฉีดยาครับผมหมอ
เองไม่ฟรี
แหม มาต่อยผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยมาต่อยแบบ
ผมต่อให้
ตัวตัวเลยแหละบอกเลย
ค่าค่าค่าฉีดยาเท่าเท่าไหร่อะหมอ
สามร้อยครับเข็มใหญ่
สามร้อยโอเคครับผม
เฮ้ยผมผมเลือดไม่เต็มแต่ผมไม่ฉีดแล้วกัน เก่ง
เฮ้ย
โคตรเอาอ่ะเดี๋ยวจะลุมป๋าก่อนเลย
อ่ะเรียบร้อยครับเดินไปเลยคนฉีดยาแล้วเดินไปเลยครับ
มานั่งดีๆผมนั่งดีๆต้องลองเว้ยต้องลอง
ถ้าผมนั่งแล้วเดินได้เลยนะไม่ต้องรอ เกตหมอว่างด้วยไม่เป็นไรครับ
เหลือเวลาสองนาทีนะครับเหลือเวลาสองนาทีนะครับเตรียมตัวเลยนะครับเตรียมตัวเลยหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่ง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 ห้ามเกมห้ามห้ามแก้ไฟอะไรทั้งสิ้นนะครับต่อย
นัวไปเลยไหม
ไหนยังไหมครับ
ไม่นัวครับไม่นัวนัวนัวเกินไป
ไม่มัดยังไงอะมัดเชิงหรือว่า
หนึ่งหนึ่งครับหนึ่ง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 แพ้แพ้จบนะครับแพ้จบหนึ่งหนึ่งแพ้จบเลย
เออเขาตายตรงทวิตเขาส่งมาพี่ตะวัน
ผมตื่นเต้น
พี่เจไดเจ๊พี่อีกแก
แม่งผมตื่นเต้น
ผมมัดเชิง
ไปสู้ได้ไหมนะ
ครับ
พี่ผมแตกดีกว่า
ถ้ามาเจอผมผมก็จะเล่นมวยเชิง
อะไรแตกนะ อะไรแตกนะ
หัวแตก
เกาะเกาะเกาะ
อ๋อ
มวยเชิงมันตื่นเต้นกว่าไงมันหลบยากกว่าประเทศอื่นไง
ผมแตกหลายทีเลย
กดรัวๆไม่ได้
อ๋อ
หมายหมายถึงเกาะหมายถึงเกาะ
อ๋อโอเคครับโอเค
นี่เดี๋ยวผมไปใช้วิชาที่ผมเรียนมา
ผมผมกลัวพลาดเยอะแหละมันกดเป็นบาร์ค้างไม่ได้อะ
พลาดก็คือพลาดอ่ะผมสำหรับผมพลาดก็คือพลาดต้องลองอ่ะต้องลอง
สนามจะอยู่
ไปลองไม่รู้
สนามเดียวนะครับทีละคู่นะสนามสนามเดียวนะครับทีละคู่นะครับสนามนี้อยู่ตรงคนหมอยืนนะครับ
อืมให้พร้อมให้พร้อมให้พร้อมเก่าบ้างนะโอเคไปรอเลยเจ้าคนแรกไปเลยไปรอเลย
ส่งทีสุดท้ายเว้ยตึง
นั่นแหละไปคู่แรกคู่ที่สองคู่ต่อไปนะครับเขียวก่อนนะ
ผมเล่นมวยเชิงผมเล่นมวยเชิง
หัวนะครับรอหนีได้รอหนี
เจอกับหัวเขียวเองครับพี่โจเดี๋ยวผมเจอพี่โจเอง
โอเคไปไปไปเลย
แท็กหน่อย
ไม่ยิงหายไปเหรอคนหนึ่งคนต่อไปเจ้านั่นละไปพี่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 ทีละให้ทายดีไปเลยคู่กัน
ผมเนี่ย
นี่นี่นี่พันข้อนี่ไปไป
โอ้ผมคู่ผามคอ
บอแมน ป่าพ่อเป็นคู่เสือเข้มเจ้าคู่คนนี้
อ๋อโอเคครับโอเค
ของชมพูไม่คู่ของชมพูไม่คู่
เกงขาวเกงขาวคู่ผม
อ๋อพูดดิเดไม่ยิงไม่ยิง
เกงขาวมานี่
ใส่ไม่ยิงอ่ะ
นี่สองสองเหรอพี่
หนึ่งหนึ่งมั้งครับ
ใส่
พอแล้วพอแล้วแล้ว
หนึ่งหนึ่งหรือสองสองผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นผมผมมาสมัครเนี่ย
พร้อมยังครับพร้อมยังครับ
เดี๋ยวดูดูดู
ต่อยมาไหนครับตรงนี้เหรอ
แล้วผมผมถามก่อนว่าต่อยยังไง
คิกก็พี่คิก
เออนายนายนาย
ครับผม
มันกติกายังไงครับเนี่ย
ไอ้อ่านะครับคือให้ต่อยกันแค่นั้นแหละ
คือคู่
ไม่ไม่จะเล่นคู่หรือหนึ่งหนึ่ง
อ่าหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่ง
อ๋อหนึ่งหนึ่ง
แล้วจนเหลือคนสุดท้ายใช่ไหมครับเหลือแบบอันนี้
อ่าหนึ่งหนึ่งให้เป็นแบบตารางคือไปเรื่อยไหมครับ
อ่าใครไม่เกี่ยวช่องใครไม่เกี่ยวข้องออกจากสนามด้วยนะครับมาอยู่ฝั่งอ่า
ไอ้ยี่ผมตื่นเต้นปะสัตว์ตื่นเต้นเลย
มาใครประกาศเลยประกาศเอาเลย
อ่าประกาศให้ทวิตก่อนประกาศให้ทวิตเลยว่าได้แล้ว
อันนี้คือต่อยได้ยัง
เธอ
อ่าคนแรกมาพี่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 ใครบอกก็เลยบอกเลยเด้อ
คือคือสนามมีอยู่มีตรงไหนถึงตรงไหนบ้างครับเนี่ย
พี่สาวต้องต่อยเหรอนะ พี่สาวต้องต่อยเหรอ
ต่อยไกลจังวะหนูครับเมื่อกี้เมื่อกี้เจ็บไหมอ่ะเดี๋ยวผมพันแผล
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
อ๋อ
ครับ
ขอโทษนะครับเมื่อกี้ชนเจ็บเจ็บเจ็บได้
ไม่เป็นไร
ครับ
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 แล้วครับคู่เริ่มแล้วคู่แรกเริ่มแล้วครับ ทองดำเยอะทองดำเยอะ
โอ้โหเอาเลยครับเอาแล้ววะเอาแล้ววะเก่งขาวเอ้ยเอาแล้วเก่งดำนัวเอาเก่งดำนัวเก่งดำนัวเอาแล้วครับเอาแล้ววะเอาแล้วเอาแล้วสูสีสูสียังไงยังไงใครไว้กลัวใครไว้กลัวเอาโหยอดกลับมาแล้วครับเก่งขาวสวนเก่งขาวสวนสวนไปสวนไปสวนสวนไปเลย
ตีตื้นแล้วนะหัวขาวตีตื้นเข้ามาแล้ว
เอ้ยเอาแล้วเก่งดำเก่งดำเก่งดำ เอาไงเอาไงเอาไงเก่งขาวเก่งขาวเก่งดำว่าไงเก่งดำเก่งดำยืนไงเก่งดำเอาเก่งขาวเก่งดำกูเก่งดำหรือเก่งขาวเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอืออุ้ยเก่งดำชนะว่ะ
หมอครับหมอหมอ
เก่งดำชนะว่ะเก่งดำชนะว่ะ
ตื้อยังครับตื้อยัง
ครับครับผม
อ่าตื้อยังครับตื้อยัง
ชื่อครับอยู่ครับผม
อย่างแบบแค่ชนครับ
ไปเตรียมตัวเลยครับคู่ต่อไปเตรียมตัวเลยครับ ใครใครพร้อมครับใครพร้อมคู่ต่อไปใครพร้อม
หัวขาวเลยปะ
พร้อมไหม
ครับ
พร้
พร้อมไหมครับ
ใจเย็นไปเลย
สีขาวพร้อมไหม
มาดิพี่มามาดิ
ไปไปครับไปครับพร้อมแล้วไปครับ
โอเค
ตามมาตามมา
ฉีดฉีดยาให้หน่อยให้ให้ให้หน่อย
ได้ครับเห็นเล็กเห็นใหญ่ครับ
ครับผม
โอ้โหกูก่อนเลยว่ะไอ้เหี้ยมันลิงก่อนเลย
เดี๋ยวเก็บเล็กให้ก็ได้ครับเก็บเล็กผมมีเยอะ
อ๋อครับผม
เพราะเก็บเล็กผมต้องเอาไว้เก็บ ซี พี อาร์ ด้วย
อ่าอันนี้ต่อยังครับ
ครับผมเพราะผมตอนนี้ตังค์เหลือสองพันอะ
เต็มไหมครับโทษทีครับเมื่อกี้ผมไปรับเคสที่อื่นด้วยไงไม่ได้มา
มา ตามผมว่ะ โอเคพร้อมมาพร้อมครับ
อ่าไปตาได้ครับคือหนึ่งคนล่มหามซ้ำนะครับ
ครับผม
ไอ้สามสองคือถับใต้กระเซ็ตอย่ามีปากเสียงอย่ามีอย่างการข้างนอกคือจะเป็นหมู่กัน
โอเคครับผม
อันนี้ เวลาจะเริ่มคือผมเดินออกจากเฟนนี่เห็นไหมครับ
โอเคครับ
นะครับ นี่อยากกันคนละมุมไหมครับใต้ขวา
โอเคครับ
ครับออกจากสนามแล้วครับ
ไม่มีครับแพ้แล้วแพ้เลยนะครับ
หมอหมอออกจากสนาม
ได้ครับ
สามสองหนึ่งเริ่มหมออย่าออกมา
โอ้โหผมต่อยไปปิดเลยว่ะผมตรวจไม่ได้เลยแม่งมันหยงโอ้โหกูตรวจไม่ได้เลย <laughs> อยากกูแตกมันต่อยมีคนตึงๆอ่ะ
แต่ว่าประชาชนครับ
เกินโอ้โห
เดี๋ยวรอฉีดยาก่อนนะครับ
โอ้โหกูต่อยคนกากเลยเฮียจังหวะจ้วงตอนแรกผมจ้วงมันไม่ได้เฮีย
ไปฉีดยาฉีดยา
ก่อนนะ
รอสองคนเลยนะ
ได้ครับ
ครับผมต้องไปตรงไหนครับหมอ
คุยสามครับ
เดี๋ยวฉีดยาก่อนครับ
มาเลยคนที่สาม
สี่ทีนะครับ
ครับกูอายเขาเลยสุดมาคนเดียวอะคือมาคนเดียวมาต่อยเลยโดนมันไม่ได้สักมัดอ่ะไม่คนตึงอ่ะ
พี่ทีเล็ก
เรียบร้อยครับ
พี่ทีเล็ก
ครับคุณหมอ ตึงเกินนายตึงเกิน
ขอมาครับฉีดยาหน่อยครับเข็มเลยครับ
ได้ครับอันนี้ก็เดี๋ยวนะครับ
แจกอะไรอีกจ่าเด้อ
เข็มเดียวพอเข็มเดียวพอ
ใครแทงใครแทงส่วนผมได้ผมรับผมรับผมรับไม่อั้นนะ
โอ้โหแม่งสูนไม่ได้เลย
คนลม
แม่งโคตรตึงอ่ะหมอนี่รวยเลยหมอรวยเลย
ฉีดด้วยพี่อาฉีดด้วยอ่ะ
แบ่งกันคนละมุมนะครับแบ่งกันคนละมุมเลย
กลัวพี่แล้วเนี่ย
หมอคุณหมอออกเนี่ยคุณหมอออกมาครับคุณหมอคุณหมอ
ป๋าป๋าอย่าลองฝั่งผมนะ
โยกเลย
ไม่ใช่ลองลองฝั่งผมที่เสียนะ
หลังจากผมออกจากสนามเทนนิสนี่คือเลิกไปนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ขอบครับ
เอาว่ะเอาว่ะ
ขอบครับ
เอาว่ะเอาว่ะ
สาม
เสา
สอง
เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ย
หมอเนสหมอเนสตอน airdrop ลูกเมื่อกี้ที่รวยอ่ะ คนฉีดยาต่อแถวโรงเรียน
ป๋าทำไมผู้หญิงไม่ถอดเสื้อ
โอ้
เอาแล้วครับผมฝั่งดำกับฝั่งขาวผมเรียกฝั่งดำกับฝั่งขาวอะไรไงออกมาแล้วครับสองตอกไปหนึ่งข่วงไปอีกแล้ว
ขออนุญาตถอดรองเท้าด้วย
เอามาแล้วครับจ้วงไป
สองแก๊งอ่ะ
โอ้ยยังเป็นคนเอาแล้วครับผมดำยังไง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 เข้าเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจ้วงจ้วงยับ
นี่ไงพี่เดมอนอยู่สอบเลย
แม่งผมไม่ได้สวนได้นั่นเลย
ว่าในสวนเร็วอ่ะ
ขออนุญาตรับเงินครับเลขแปด
มันสอบมันสอบอย่างอื่นก่อนก็ได้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหดำสวนยับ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 โอ้โห
ผมครับ
ให้ใคร
แจกบัตรประชาชนนะครับ
อ่าคุณต่อไปครับปัง
คุณต่อไปครับคุณต่อไปพร้อมแล้ว
จะแบบว่าพวกนี้แบบซ้อมแบบมาแบบจริงจังเลย คือผมไม่ไม่ได้ซ้อมหาเฮวอะไรเลยรู้เขาว่ามาประกาศรับนักมวยผมก็มาเลยไอ้เหี้ยไอ้ไม่คนตึกอะ
เอาผม
ล่องมายุดเลยผมล่องมายุดเลย
คนผิวสีห้าพันพอ
ห้าพันนะ
ผมเอาผิวสีห้าพันด้วย
ด้วยเหรอ
ได้ครับได้ครับ
ใส่เสื้อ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 ไม่ทันไม่ทันใส่เสื้อเลย
ห้าพันสองคนนะโอเคครับ
เอ้ยผิวสี
ไม่ไม่ไม่ใส่เสื้อมันจะหลงกันใส่เสื้อใส่เสื้อ
ไปคือผมนับหนึ่งสองสามจากสามที่นี่บอกนี้ไปฟังพูดเริ่มโอเคป่ะ
ไปแล้วครับ
วิ่งวิ่ง
หมอเนสเบิร์กยา
ไม่แล่นออกไปข้างนอก
เข้มไปไหนเดินไปไหนเข้มเดินไปไหน
เดินไปคือเริ่มเลย
เดินออกไปคือเริ่มเลย
คือเอาเลยเออ
แล้วก็ยืนเข้าโรงพยาบาล
ไอ้คนคนผิวสีเลขอะไรครับเลขอะไรครับเลขอะไร
ห้าหกครับ
เดี๋ยวมันมีคนเข้าโรงพยาบาล
ห้าหก
ห้าสิบนะละพาหน่อยหนูมีตังค์อยู่ร้อยเดียว
คนผิวสีรถอาชีพดิโอ้โหทำไมกูโดนงี้ทุกรอบเลยวะ
ขอบคุณครับผม
อยู่ปีแล้วมัวมี
นะอาชีพหน่อยนะ
พร้อมครับ
ผิวสีรถอาชีพใช่เหรอเนี่ย
สามสองเอาเลย
ว่าขาวว่าขาวตึงแน่
ถ้าแพ้คุณถ้าแพ้คุณเจอผมข้างนอกอีกนะ
เอ้ย
เฮ้ยสวยสวยอย่าเฮ้ยโอ้โห
บอกแล้วขาวตึงแน่ขาวตึงแน่ขาวตึงแน่บอกแล้วสวน
สวน หน่อย สวนหน่อยเฮ้ย
สวน
เอ้ยเออ
พาหนูมีเงินสองร้อยหนูให้
มาดิ
เลย
มาดิขาวตึงแน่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 โอ้โหขาวขาวยังไง
ให้น้ำเลยสองร้อย
ให้หมอเอาเสบียงมาส่งแล้ว
เฮ้ยสวนเนี่ยเออ
ยาจะหมด
เดี๋ยวหนูมีสองร้อยหนูให้น้ำมาเลย
สงสัยสภาอัดฉีดน้อยไปเปล่า
โอ้ย
ยืดหน่อย
โอ้ยสวนหันหลังอย่างงี้เสียรักเสียรัก
พร้อมกับของ
เอาแล้วครับ
โดนละหมัดเลยเฮ้ยสองเฮ้ย
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
เรียบร้อย
โอ้โหศอกไปอีกศอกไปอีก
สองที่
ไงล่ะยังไม่สลบได้ไงวะ
อุ้ย
ไม่ล้มได้ไงวะมันต่อต้องสองที
ไม่มีโอกาสสวนเลยไม่มีโอกาสสวนเลยโอ้โหบอกแล้วเขา
ยังยัง
ยัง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 
โอ้โห
อันเนี้ยเรียบร้อย
เรียบร้อย
นะได้พา
อย่ามาเป็นครับ
เอาหมอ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 หน่อยครับหมอ
กับยาชนเลยครับอย่างเลย
ครับครับครับ
อย่ามาประชาชนนะครับ ขอบแมงขอบแมง
เอาใหญ่เลยก็ได้
เดี๋ยวเข้มห้าพันเนาะเอาเลยครับเอาเลย
เอาเลยสามสองหนึ่งเอาละ
เขียวอ่อนห้าพันก็ได้มา
เอาว่ะ
เดี๋ยวอ่อนห้าพันนะครับ
มวยเชิงมวยเชิง
เชิงว่ะ
แล้วเหมือนกูไม่ได้เล่นนะ
ผมเชียร์เขียวอ่อนนะ
อย่าพลาด
เชิงว่ะ
อย่าเฮ้ย
เฮ้ยกูไม่แทงแล้วกูไม่แทงแล้ว
อย่าเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่มีเชิงว่ะ
เออนั่นเขาสวยขึ้นละเฮ้ยลบลบเลยอย่าตั้มอย่าตั้มอย่าตั้ม
เอาดิเอาดิเอาดิสวนเอาดิ
เอ้ยเอ้ย
ผมเลยได้เงินมาเลย
จะดูด่า
ผมบอกแล้ว
ลุงชนะหนูจะไม่
เอ้ยต้องต้องไปบ้านนะต้อง
ล้มมวยด้วยเหรอ
ล้มมวยเฉย
หนูจะยอมไม่มีแฟนจนกว่าดูนี่สิบเลย
อืมอืมอืม
เฮ้ยเฮ้ยเอาหน่อยเขียวเอาหน่อย
เอาดิเอาดิแม่งมันว่ะมันที่หาย
โอ้เขียวอ่อนเอารัวๆเลยไม่ใช่เหรอ
เขียวอ่อน
เขียวอ่อนเบาหน่อยเดี๋ยวให้สองพันให้เบาหน่อย
ปากผมโชคดีมันจะแบบเชียร์ใครแล้วก็ชนะเขียวอ่อนต้องมาแล้วเขียวอ่อน
อุ้ยเขียวอ่อนตึงว่ะ
เขียวอ่อนได้รับพลังจากผมไปแล้ว
ผมว่ากับ
มึงเลิกแพร่มสักทีที่
ใจเย็นได้ใจเย็นได้
อะไรนักหนา
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมวยคู่ต่อไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอาว่ะ
กูยัดมุมยัดมุมสู้ไม่ได้อยู่ยัดมุมสู้ไม่ได้แน่นอนยัดมุม
ต่อยกันเรื่องหรอ
โอ้ยบอกแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยกูมาเดี่ยวๆเลยอ่ะเพื่อนไม่มาเลย
พูดไปเมื่อกี้
คือใครแล้ว
ใครเขาเชียร์ฝั่งตรงข้าม
นะสวยแล้ว
ลองเรือทางลัด
ถ้ามีแฟน
ผมมาแบบ
แพงขนาดนั้น
โดดเดี่ยว
พาบิลลี่
เขียวแอบชนะ
ตรงเก่าๆหน่อยนี่เดี๋ยวดูซูบุรี
คะติดจะได้เหมือนเหมือนเหมือนจะรออันนี้อีกมั้ง
กลุ่มนั้นบอกคน
รอชิงอีกรอบนึง
ต่อยไม่ตึงแต่เน้นทรงไว้ก่อนต่อยไม่ตึงแต่เน้นทรงไว้ก่อนนี่ต่อยไม่ตึงแต่เน้นทรงไว้ก่อนอย่างนี้ดูยาหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปัดนะ
ตัวแทงให้
ไอ้เหี้ยก็ตีจังวะ
เอาได้เงินอีกบาทนึงเอาโอ้หนูโอ้หนู
ผมขอใส่อันนี้กันนะใส่แอปมานะ
ได้เงินหนึ่งบาทอีกแล้ว
ไปฝั่งนู่นปะ
โอเคครับ
ส่งมือดีไป
ต้องเอาซื้อผมใส่ด้วยต้องเอาซื้อว่าต้องเอาซื้อผมใส่
ฮัลโหลครับ
จบแล้วครับจบไวจัง
ครับลุงอ้วนมี
โอ้จบแล้วว่ะเฮ้ยจบแล้วทุกคน จบแล้ว เดี๋ยวหาฟันพีพีเลยผม โอเคบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าเลยกันว่าจะมีอะไรทำคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับถ้าชอบก็ไม่ต้องกดติดตามหรือว่ากด subscribe เลยครับถ้าใจคุณอยากกดอยู่แล้วบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้า